ตัวอย่างวิธีการเล่นเกมการศึกษานะคะ จับคู่สีรถยนต์กับสีที่เข้ากัน ดูภาพใบนี้ก่อนนะคะ ภาพใบนี้รถยนต์เป็นสีม่วง วงกลมที่ขาดหายไปคือสีอะไร เอาสีเขียวมาวางได้ไหม ผิดนะคะ จับคู่สีที่เหมือนกัน รถสีม่วงก็ต้องคู่กับวงกลมสีม่วง รถสีเขียวก็ต้องคู่กับวงกลมสีเขียว ถูกต้องค่ะ สำหรับกิจกรรมต่อไปนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่เด็กๆต้องเล่นเอง ดูนะคะ มีรถยนต์สีฟ้า สีเหลือง สีชมพู สีแดงค่ะ ให้เด็กๆจับคู่ให้ถูกต้อง แล้วก็ถ่ายรูป หรือว่าถ่ายคลิปส่งครูดาว ครูโบ ครูนกด้วยนะคะ